สวัสดีครับ มาพบกับแอดมินหน่อยนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ วันแรงงานนะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่อง TFEX อ่ะ เพราะว่า TFEX มันกำไรเยอะอ่ะเจ็ดล้านห้านะ เนี่ยเงินงอกขึ้นมาสิบเจ็ดล้านแล้ว เผลอแป๊บเดียว วันนี้บวกกี่จุดเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยเอ้ยเมื่อวานบวกกี่จุดนะ ยี่สิบสามจุดนะสามเปอร์เซ็นต์นะโหเวลาขึ้นก็ขึ้นกระฉูดเลย <laughs> ขึ้นกระฉูดเลย ลงก็ลงกระฉูด ขึ้นก็ขึ้นกระฉูด เออ ใจหายหมดเลย เนี่ยเงินขึ้นมาแล้วเจ็ดล้านแอดมินว่าเดี๋ยวจะต้องถอนออกมาบ้างแล้ว แต่ยังยังคิดไม่ทันไงแม่มันขึ้นเพิ่งเพิ่งขึ้นมาแค่สองวันเองสองวันแม่งโหได้เงินเยอะเลยอะ โล่งใจเลย เดี๋ยวต้องถอดออกมา เดี๋ยวต้องถอดออกมานะ สำหรับทองก็ ทองก็ไม่เป็นไรเพราะทองก็เก็บสะสมเพิ่มอ่ะ ทองไม่มีปัญหา ทองลงมาก็เก็บซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มไม่เป็นไร แต่ฟิวเจอร์เนี่ยกำไรเละกำไรบานเลย เมื่อวานก็ไม่ได้เทรดด้วยเพราะถืออย่างเดียว แปดร้อยสิบหกสัญญาถืออย่างเดียว ถามว่า ขึ้นเพราะอะไรก็ที่บอกอ่ะกนงมันลดดอกเบี้ยไง จุดสองห้าเนี่ยเห็นปะก็เคยบอกไปแล้วว่าการลดดอกเบี้ยมันทำให้หุ้นขึ้น หุ้นขึ้นอ่ะ ดอกเบี้ยหุ้นขึ้นแน่นอนอ่ะมันเกี่ยวกับหุ้นแน่นอนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นดอกเบี้ยของเฟดอ่ะยิ่งดอกเบี้ยของเฟดอ่ะยิ่งขึ้นเลย เนี่ยรออเมริกาลดก่อน ถ้ายิ่งลดอ่ะยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นกว่านี้อีก เออ แล้วตรงนี้อาจจะแค่เริ่มต้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเพิ่งเริ่มอ่ะ อาจจะไปได้อีกอ่ะ เพราะว่าวันนี้มันปิดสูงนะ เนี่ยปิดใกล้ๆจุดสูงสุดเลยอ่ะแสดงว่ามันแรงแรงซื้อยังไม่หมดอ่ะ ความจริงอ่ะวันนี้แรงซื้ออ่ะพอตอนที่กนงประกาศอ่ะเหมือนมันจะย่อมาหน่อยๆนะ ย่อมาหน่อยๆตอนนั้นอยู่ย่อมาเจ็ดตอนนั้นเจ็ดหกสามมั้งจะไม่ผิดเจ็ดหกสี่อ่ะแล้วมันพอกนงประกาศมันก็ย่อลงมาเจ็ดหกศูนย์ เออเพราะว่ามันมีคนเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนกับเขาขายขายข่าวดีไงข่าวดีเขาขายจะมีคนประเภทนี้อยู่เออพอย่อมาปุ๊บ ย่อมานิดเดียวอ่ะแล้วก็ไล่ขึ้นอีกอ่ะ ไล่ขึ้นตอนท้ายตลาดเห็นไหมเห็นป่ะช่วงบ่ายๆเห็นไหมช่วงกนงประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะเห็นป่ะมันจะย่อมาหน่อยนะเห็น ก็ ก็ไม่มีอะไรแค่ย่อมาหน่อยๆเนี่ยแล้วก็ตอนท้ายตลาดก็ขึ้น ถามว่า มันจะขึ้นไปถึงตรงไหนเผลอๆตรงนี้อาจจะแค่เริ่มต้นนะเป็นขาขึ้นวันนี้เป็นวันแรกที่ทำสัญญาณซื้อ เออเป็นวันแรก เนี่ยราคาเนี่ยถามว่า เสียดายไหมเพราะจุดต่ำสุดมันอยู่ที่หกห้าศูนย์เนี่ย เวลามันกลับตัวทำเป็นแนวโน้มขาขึ้นอ่ะเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่อ่ะเสียดายไหมแล้วบางคนไม่ซื้อไม่ทันด้วยต้องมาซื้อพรุ่งนี้มันไม่รู้พรุ่งนี้กระโดดขึ้นหรือเปล่าเออเนี่ยถึงบอกว่าการที่เราทำตามแนวโน้มรอก่อนรอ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 เนี่ยมันไม่ทันนะเห็นไหมเพราะมันขึ้นวันเดียวสามสิบสามจุดเนี่ยอย่างนั้นมันต้องมีอะไรที่ที่มากกว่านั้นน่ะในการ ในการทำกำไรของ TFEX นะสำหรับแอดมินรู้รู้นก แอดมินดักไว้ก่อนอยู่แล้วแปดร้อยสัญญาเนี่ยดักไว้ก่อน <laughs> แล้วได้เจ็ดล้านคืนมาเนี่ยโหดีใจมากเลยอดทนมานานนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นวันไหนแต่แต่คิดว่ามันขึ้นอ่ะเพราะว่า มันมันมันจะมีหลายอย่างที่มาประจบประจวบเหมาะ แล้วก็คือเรื่องของเงินมันจะไหลเข้าไงเงินพวกกองทุนอ่ะ อี เอส จี อ่ะมันจะมาเข้าเดือนพฤษภาคมนี่แหละ แอดมินก็เก็งไว้ว่าพฤษภาคมอ่ะจะจะขึ้น แต่กลายเป็นว่ามันขึ้นก่อน ขึ้นสิ้นปีเลย เออ อาศัยจุดจุดพลุตรงลดดอกเบี้ยนี่แหละ อืมถามว่าขึ้นไปถึงตรงไหนแอดมินว่าขึ้นได้ ขึ้นได้เยอะเลยอ่ะขึ้นได้ถึงแปดร้อยยังได้เลย เออมีสิทธินะเพราะว่ามันมาจุดพลุอย่างนี้แล้วอ่ะเหมือนเหมือนจุดพลุเพื่อที่จะขึ้นต่ออะไรเงี้ยแล้วเดือนพฤษภาทั้งเดือนอ่ะอาจจะเป็นการขึ้นเลยก็ได้นะอาจจะเป็นขาขึ้นเลยก็ได้ ดูดีๆแล้วกัน อืม มีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะว่าแนวโน้มเปลี่ยนอ่ะแนวโน้มแนวโน้มเปลี่ยนอ่ะ เจ็ดเจ็ดสามนี่แหละ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มใหญ่นะไม่ได้แนวโน้มเล็กนะขาขึ้น เออแล้วทุกอย่างก็ดูแล้ว เมื่อวานทำก็เหมือนกับคุยกับจีนแล้วไม่รู้ว่าหุ้นไทยจะขึ้นต่อหรือเปล่าทำอะคุยกับจีนแล้ว ตอนวันตอนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือวัน วันที่สามสิบอะปิดตลาดอะกลางคืนอะมันคุยกัน <laughs> มันคุยกันแล้วก็เนี่ย ทองก็เลยลงไงทองอะน่าจะลงนะแต่แต่ว่าบ้านบ้านเราปิดเดี๋ยวดูทองเนี่ยทองความจริงมันต้องลงกว่านี้อีกนะแต่บ้านเราปิดไปแล้วไงมันเลยไม่รับรู้ข่าวอะ เออโอเคสี่นาทีแล้วตัดคลิปก่อน